ผจญภัยในดินแดนไดโนเสาร์ ในยุคดึกดำบรรพ์อาณาจักรไดโนเสาร์เต็มไปด้วยชีวิตและสีสันมีไดโนเสาร์หลายสายพันธุ์อาศัยอยู่ร่วมกันในป่าอันกว้างใหญ่หนึ่งในนั้นคือเร็กทีเร็กหนุ่มผู้รักการผจญภัย เร็กไม่ได้เหมือนทีเร็กตัวอื่นที่ชอบล่าและต่อสู้เขาชอบสำรวจป่าค้นหาสิ่งใหม่ๆและใฝ่ฝันจะเป็นนักสำรวจผู้ยิ่งใหญ่วันหนึ่งเขาได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับหุบเขาแห่งแสงสถานที่ลึกลับที่ไม่มีไดโนเสาร์ตัวใดเคยไปถึง ถ้าฉันไปถึงที่นั่นได้ ฉันจะกลายเป็นนักสำรวจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เร็กคิดในใจ เพื่อนร่วมทาง ก่อนออกเดินทางเร็กได้พบกับเซราไทรเซราทอปสาวผู้ฉลาดหลักแหลมเธอได้ยินเรื่องหุบเขาแห่งแสงและอยากไปสำรวจด้วย ถ้าเธอไปคนเดียวอาจจะเจออันตรายได้นะให้ฉันไปด้วยเถอะเซราพูด เร็กลังเลเล็กน้อยแต่ก็ยอมให้เธอร่วมเดินทางไปด้วยกันต่อมาพวกเขาได้พบกับสไปสเตโกซอรัสผู้แข็งแกร่งที่ขอร่วมเดินทางเพราะอยากปกป้องเพื่อน ฮ่าฮ่า ถ้ามีอันตรายฉันจะใช้หางแหลมของฉันป้องกันพวกเธอเองสไปกล่าว ทั้งสามออกเดินทางสู่หุบเขาแห่งแสง โดยต้องเผชิญกับเส้นทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรค อุปสรรคระหว่างทาง ระหว่างทางพวกเขาต้องข้ามแม่น้ำเชี่ยวกรากที่ไม่มีสะพานข้าม เราจะข้ามไปยังไงดี เซราถาม เร็กสังเกตเห็นต้นไม้ใหญ่ที่ล้มอยู่ใกล้ๆและคิดแผนออกมาได้ เราสามารถผลักต้นไม้นี้ลงไปเป็นสะพานได้ ทั้งสามช่วยกันผลักต้นไม้ให้ล้มข้ามแม่น้ำและสามารถเดินข้ามไปได้อย่างปลอดภัย หลังจากนั้นพวกเขาได้เดินผ่านป่าทึบที่เต็มไปด้วยเถาวัลย์และต้นไม้สูงพวกเขาหลงทางจนเริ่มท้อแท้ เราจะหาทางออกได้ยังไง สไปพูดอย่างกังวล เซราใช้ไหวพริบเธอสังเกตเห็นพระอาทิตย์ และใช้เงาของต้นไม้เป็นเครื่องนำทาง เราต้องเดินไปทางตะวันตก ถ้าเราตามแสงอาทิตย์ไปเราจะไม่หลงทาง ด้วยความร่วมมือกันพวกเขาสามารถออกจากป่าได้และมุ่งหน้าต่อไป หุบเขาแห่งแสง ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงหุบเขาแห่งแสง สถานที่นี้เต็มไปด้วยต้นไม้เรืองแสงและน้ำตกสีทองมันเป็นดินแดนที่สวยงามเกินกว่าที่พวกเขาจินตนาการไว้ เราเป็นไดโนเสาร์กลุ่มแรกที่ค้นพบที่นี่เร็กกล่าวด้วยความตื่นเต้น พวกเขาสำรวจรอบๆและพบว่าหุบเขาแห่งนี้ เป็นสถานที่ปลอดภัยสำหรับไดโนเสาร์ทุกสายพันธุ์มันเป็นดินแดนแห่งสันติภาพที่ไดโนเสาร์ไม่ต้องต่อสู้กัน เราควรแบ่งปันที่นี่กับไดโนเสาร์ตัวอื่นๆ เพื่อให้ทุกตัวมีที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัยเซราเสนอ ทั้งสามกลับไปบอกเล่าเรื่องราวของหุบเขาแห่งแสงให้กับไดโนเสาร์ตัวอื่นๆ และพวกเขาก็ได้ช่วยกันสร้างอาณาจักรที่สงบสุขขึ้นมา ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาหุบเขาแห่งแสงก็กลายเป็นบ้านของไดโนเสาร์ทุกตัว และเรื่องราวการผจญภัยของเร็กเซราและสไปก็กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานต่อไป จบบริบูรณ์